สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แบงก์ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับความล่าช้านะคะ ของคลิปที่ออกมานะคะ เนื่องด้วยจากภาระงานประจำนะคะสำหรับการทำนายนะคะ เป็นแบบ general reading นะคะ หน้าไพ่อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หากหน้าไพ่นี้ไม่ตรงกับเพื่อนๆนะคะ โปรดอย่าได้นำมาใส่ใจนะคะ กดข้ามคลิปไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะฟังเป็นเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็แบงค์อยากจะขอให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มที่ energy ในฝั่งของเพื่อนๆก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอทราบ energy นะคะ ความรู้สึกนึกคิดในตอนนี้ค่ะ Death นะคะ The Empress Ten of Cups นะคะ Ten of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles สำหรับพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ในตอนนี้นะคะ ใบแรกได้ Death นะคะ เพื่อนๆมี Death เนาะ มีสิบดาบด้วยนะคะ อืม แบงค์รู้สึกว่า energy ของเพื่อนๆตอนนี้เนาะ สถานการณ์ความรักนะคะ ที่เพื่อนๆเจออยู่เนาะ มันอาจจะเป็นในลักษณะของ ในตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆอาจจะพักเบรกหรือเปล่าคะ พักเบรกเนาะ จากความสัมพันธ์นะคะ อาจจะ ห่างๆไปก่อนนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะบางกรณีเนาะ บางท่านอาจจะมีการจบนะคะ ความสัมพันธ์เนาะ ครั้งนี้ไปแล้วก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆมีพลังงานของสิบดาบด้วย ก็คือตอนนี้เพื่อนๆค่อนข้างเจ็บปวดอะค่ะ เสียใจค่อนข้างค่อนข้างมากเลยนะคะ เราแบงรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนาะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แบงรู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ พยายามทุ่มเทอะค่ะ ทุ่มเทในในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ลงทุนลงแรงไปเยอะอะ เพราะว่าแล้วมันมันก็ เอ่อน่าจะคบกันมานะคะ นานนะ มีความผูกพันให้กันนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆรู้สึกว่า เออ เพื่อนๆอยากจะสร้างเนาะ สร้างครอบครัวนะคะ ที่มีความสมบูรณ์แบบเนาะ มีพ่อแม่ลูกนะคะ มีความ มีความสุขอะด้วยกันกับเขาเนาะนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์หรือว่าอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ ทำไมมันไม่เป็นไปอย่างที่ ที่เราหวังไว้เนาะ ทั้งๆที่เราแบบก็มีการทุ่มเทไปอย่างเต็มที่นะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้เนาะ เพื่อนๆนะคะ เอ่อ กำลังกลับมาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะพยายาม พยายามที่จะยืนให้ได้ด้วยตัวเองเพราะเพื่อนๆมีพลังงานของ The Empress เนาะนะคะซึ่ง The Empress เนี่ยมันแสดงถึงคนที่มีความแบบเพียบพร้อมทุกด้านบางรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะ มาได้รับความสำเร็จในเรื่องของอื่นๆแทนอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะหรือว่า ความสำเร็จในตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะที่ เพื่อนๆอาจจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรทำใจได้เออหรือว่าเข้าใจสถานการณ์นี้นะคะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเนาะตอนนี้ก็เออขอเอออยู่กับตัวเองก่อนนะคะเยียวยาจิตใจตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะพยายามอาจจะไม่ไปโฟกัสเนาะกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูพลังงานของฝั่งเขากันบ้างนะคะว่า energy ของเขาคนนั้นนะคะ ของเพื่อนๆเนาะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Ten of Pentacles คนที่เพื่อนๆดิวด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุดินนะคะมีพลังงานของ The Judgment นะคะแล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมเนาะ สำหรับ Energy ของเขานะคะ อืมแบงค์รู้สึกว่าคนที่เพื่อนๆดิวด้วยเนาะนะคะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความ มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะตอนนี้แบงค์รู้สึกว่าเขาเขาอาจตัวเขาเองเนาะเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็การเงินเลยก็ได้เนาะเขาจะมีฐานะนะคะหรือว่ามีโปรไฟล์ที่ดีนะคะทางด้านการงานและการเงินหรือว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะมาโฟกัสเนาะในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะเรื่องการเงินด้วยหรืออาจจะไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัวของเขานะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความรักเนาะ เออแบงค์รู้สึกว่าอืมเขาทำให้เพื่อนๆเสียใจเนาะเออด้วยพลังงานของ เอ่อ Queen of Swords นะคะเขาทำให้เพื่อนเสียใจซึ่ง แบงค์รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้เนาะมันอาจจะมีในเรื่องของ การให้หรือว่าการรับที่มันไม่ไม่เท่าเทียมกันนะคะเออฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายให้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นผู้รับหรือว่าตัวเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่าเออตัวเขาอ่ะอาจจะไปให้ความสนใจเออกับสิ่งอื่นหรืออย่างอื่นอย่างเงี้ยอืมมากกว่าตัวเพื่อนๆมันก็เลยทำให้เพื่อนๆรู้สึกน้อยใจก็ได้เนาะแต่แบงค์มีความรู้สึกว่าตอนนี้ความคิดของเขาเนาะนะคะแบงค์รู้สึกว่าเขาคิดว่าเขา อยากจะมามา ปรับความเข้าใจหรือมาเคลียร์กับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานของ The Judgment เนอะบางรู้สึกว่าเออเขาอยากจะอาจจะอยากให้มีการให้อภัยกันและกันนะคะอืม เนาะอันนี้ก็จะเป็นพลังงานในฝั่งของเขานะคะ แล้วก็ฝั่งของเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู energy ของสถานการณ์นะคะ ภาพรวมในตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ใบแรกนะคะ ได้ ห้าคทานะคะ บางรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนาะมันอาจจะเหมือนกับความรักความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคอะค่ะมันมีอุปสรรคมันอาจจะมีความขัดแย้งนะคะแล้วก็เพื่อนๆกับเขาอาจบางท่านเนาะอาจจะมีการเออทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันก็ได้นะคะแล้วก็มันอาจจะทำให้ บางบางคนเนาะเออบางคนนะคะบางเคสนะคะมันอาจจะมีคนที่ตอนนี้ค่ะสถานการณ์ก็คืออาจจะห่างๆกันไปก็ได้นะคะหรือว่าในบางกรณีก็คืออาจจะมีคน เอ่อเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้เนาะนะคะเนี่ยด้วยพลังงานของแปดถ้วยนะคะ สำหรับปัญหาอุปสรรคเนาะมันรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนาะมันมีพลังงานของแปด คทานะคะมีเก้าดาบมีสี่เออมี The Emperor นะคะมันรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมันอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆกับเขาอาจจะอยู่คนละที่กันเนาะต่างกันห่างไกลกันก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่สามารถมามาพบมาเจอกันได้เนาะมันก็เลยเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันทางคุยโทรศัพท์ผ่านโซเชียลออนไลน์อะไรพวกนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ เพื่อนๆรู้สึกมีอาจจะหวาดระแวงเนาะหรือว่าวิตกกังวลมีความคิดมากนะคะประกอบกับแบงค์รู้สึกว่าไม่ผ่านมาไม่นานหรือเร็วๆเนี้ยค่ะเขาค่อนข้างจะนิ่งใส่คุณ เนาะมันมีพลังงานของ The Emperor เขาอาจจะค่อนข้างนิ่งนะคะเขาอาจจะดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปหรือเปล่ามันก็เลยทำให้คุณนะคะมีความรู้สึกว่า เออคุณหวาดระแวงเขามากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมเขาดูเปลี่ยนไปเขาไป เอ่อไปเจอคนอื่นหรือไปไปพบหรือไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าห่างกันด้วยเนอะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยนะคะมันก็เลยยิ่งทำให้คุณวิตกกังวลนะคะคิดมากนอนไม่หลับนะคะกันแบบเข้าเข้าขึ้นไปอีกอะเออประมาณนั้นนะคะแล้วก็แบงค์รู้สึกว่าตัวเขาเนาะคนที่เพื่อนๆดิวด้วยนะคะจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะเขาคนนี้อาจจะมีอายุมากกว่าเพื่อนๆด้วยก็ได้เนาะอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาอีกอันนึงนะคะอาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างนะคะในเรื่องของอายุหรือว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วก็ด้วยตัวเขาพลังงานของ The Emperor เขาค่อนข้างเป็นคนที่เออเขามีโปรไฟล์ดีนะคะเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้สูง อืม แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะควบคุมความสัมพันธ์นะคะ ควบคุมตรงนี้ก็คือให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามอย่างที่เขาต้องการอะประมาณนั้นเขาอยากติดต่อมาเขาก็จะติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าเขาอยากคุยก็เขาเป็นคนเป็นคนเลือกเองแบบนี้ก็ได้เนาะอาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะในบางกรณีนะมันก็เลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณยิ่งคิดมากกังวลเข้าไปใหญ่นะคะว่าเออเขานิ่งเนาะเขาเปลี่ยนไปด้วยนะคะแต่แบงค์รู้สึกว่าตอนเนี้ยจากการที่เขานิ่งเนาะ อืมเขานิ่งหรือเขาดูเปลี่ยนไปแบงค์รู้สึกว่าคุณกลับมาพยายามอยู่กับตัวเองนะคะด้วย energy ของคุณที่คุณมี The Empress ด้วยนะคะเอ่อแล้วก็พลังงานของเก้าเหรียญคุณพยายามจะยืนให้ได้อยู่อยู่ด้วยตัวเองค่ะเหมือนคุณคิดว่าเอ่อคุณขอเอ่อกลับมา มีความสุขกับตัวเองแล้วกันไม่อยากจะคิดเนาะคิดมากเศร้าแล้วนะคะในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็แบงค์รู้สึกว่าคุณพยายามที่จะเห็นคุณค่าเนาะในตัวเองนะคะให้มากขึ้นนะคะคิดว่าอาจจะพยายามกลับมารักตัวเองนะคะให้มากขึ้นด้วยแต่ว่า เอ่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะมันได้พลังงานของสี่เหรียญ นอกจากคุณจะกลับมายืนอยู่ด้วยได้ตัวเองได้แล้วเนาะพยายามเห็นคุณค่าของตัวเองคือแบงก์ก็มองว่าสี่เหรียญมันเป็นลักษณะของแบงก์รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรคนะเออมีอุปสรรคเรื่องความรักต่างๆแต่เหมือนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้ค่ะยังอยากจะแบบว่าเก็บกอดความสัมพันธ์นี้เอาไว้อยู่เลยอะคือมันเหมือนกับมันรักก็ช้ำนะเออเออทั้งทุกข์ทั้งสุขอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะแต่มันก็ยังจะไม่อยากจะปล่อยกันไปอ่ะอืมเนาะอันนี้คือแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งตัวคุณเองอ่ะแบงค์รู้สึกว่าแม้คุณจะพยายามกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่คุณยังคิดถึงเขาเนาะคุณยังรู้สึกยังยังนึกถึงเขาอยู่แล้วคุณยังไม่รู้เลยว่าจะแก้ปัญหานะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักครั้งนี้อย่างไรคุณยังรู้สึกว่าคุณมืดแปดด้านอยู่นะคะคุณยังมีความอึดอัดเนาะแล้วก็อาจจะยังมีความหวาดระแวงอยู่ด้วยเนาะนะคะมันก็ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอะค่ะเสียใจนะคะแต่สิ่งที่คุณคาดหวังเนาะกับความรักความสัมพันธ์นี้บางรู้สึกว่าคุณยังคาดหวังว่าเอออยากจะกลับมาให้มันมีการอภัยอะอภัยกันและกันนะคะด้วยพลังงานของหกเหรียญเนาะแล้วก็แบงค์คิดว่าถ้าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นการให้ที่ไม่เท่าเทียมกันแบงค์รู้สึกว่าคุณอยากจะให้เขากลับมาสนใจคุณมากขึ้นเนาะเหมือนกับว่าให้ให้เหมือนกับที่คุณนะคะทุ่มเทมอบให้กับเขาแต่สำหรับไพ่บทสรุปนะคะมันได้ไพ่ King of Swords นะคะซึ่งบทสรุปของสถานการณ์เนาะมันน่าจะเป็นลักษณะว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันยังช่วงนี้มันอาจจะยังดูนิ่งๆอยู่นะคะมันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เหมือนกับมึนตึงใส่มีความแข็งก้าวใส่นะคะซึ่งแบงค์มองว่าอาจจะเป็นตัวเขาเนาะเพราะตัวเขามันดูเหมือนมันมีพลังงานของ The Emperor ด้วยนะคะแล้วก็มันอาจจะมีในเรื่องของการใช้ คำพูดนะคะที่อาจจะไม่ดีใส่กันเนาะเขาอาจจะเป็นที่มาของสถานการณ์ปัจจุบันก็ได้เนาะที่มันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู ข้อความในใจของเขานะคะมันดูเหมือนว่าเพื่อนๆกับเขาอาจจะเหมือนห่างๆกันไปนิดนึงเนาะ นะคะดูห่างๆกันไปช่วงนี้ขอทราบข้อความในใจจากเขาค่ะถ้าเขาบอกบอกเพื่อนๆได้นะคะชาวพิจิกเขาอยากจะบอกอะไร อ่า I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกว่าเอ่อเขารู้สึกอย่างไรนะคะในตอนนี้เนาะแล้วก็ I was my fault but I blame you นะคะเขารู้ว่ามันเป็นความผิดของเขาแต่เขาว่าเขาโทษคุณเนาะ I will wait for a sign from you เขาจะรอสัญญาณจากคุณนะคะอาจจะรอให้คุณมีการติดต่อหรือทักไปไหมนะคะเพราะว่าดูเหมือนคุณกับเขาจะห่างๆกันนะคะ I can't stop thinking about you นะคะเขายังไม่เขายังคิดถึงคุณอยู่เนาะไม่สามารถหยุดคิดถึงได้นะคะแล้วก็ I'm so attracted to you นะคะคือเขายังเขายังสนใจนะคะคุณยังเป็นคนที่เขาสนใจอยู่นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูแนวโน้มในอนาคตกันดีกว่านะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะในอนาคตของชาวพิจิกเนาะจะเป็นอย่างไร อืม Four of Swords ค่ะ Two of Wands นะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะอืม สำหรับสถานการณ์ในอนาคตเนาะแนวโน้มในอนาคตบางรู้สึกว่ามันดูเหมือนว่า เอ่อมันจะต้องมีการเหมือนกับอยู่นิ่งๆเนาะด้วยพลังงานของ The Hermit ด้วยเนาะอยู่นิ่งๆนะคะในพื้นที่ของตัวเองเนาะสี่ดาบด้วยนะคะอยู่นิ่งๆพักฟื้นนะคะจากความสัมพันธ์นี้เนาะอาจจะเบรกกันไปหรือว่าจบกันไปแล้วนะคะพยายามอยู่ในช่วงของการทำใจแต่ว่าการอยู่นิ่งๆนี้นะคะก็มีบางท่านเนาะก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการทบทวนนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะนอกจากนี้มันมีพลังงานของสองคทาบางรู้สึกมันเป็นพลังงานของการรอคอยการรอคอยตรงนี้นะคะอาจจะเป็นการสมมติถ้าเพื่อนๆจบกันไปแล้วเนาะนะคะจบไปแล้วคุณอาจจะรอคอยกำลังรอคอยคนที่ใช่นะคะหรือถ้ายังไม่ได้จบกันไปนะคะแค่ห่างๆกันก็อาจจะเป็นว่าคุณอาจจะรอคอยว่าอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นะคะมันเป็นไปอย่างที่แบบใจเราหวังอะเออให้มันเป็นแบบนั้นก็รอคอยเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบนั้นเนาะหวังให้มันเป็นแบบนั้นนะคะอืมหรือว่าเป็นการรอคอยให้กลับมารักกันกลับมาคืนดีกันใหม่อีกครั้งนะคะก็เป็นได้เหมือนกันอ่ะนี่ก็จะเป็นแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์ในอนาคตเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูกันนะคะว่า ดี วาย นะคะอยากจะมาบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ นะคะ ดี วาย อุ๊ย โทษค่ะ ดี วาย อยากจะมาบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ อืม It's not the right time นะคะ อืม มันยัง มันเหมือนมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเนอะนะคะ ไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณ เอ่อ ยิ่ง ถ้าคุณยิ่งเร่งรัดนะคะ ยิ่งเร่งรัด เร่งรัดให้มัน เร่งรัดกระบวนการเนาะ เออ ถ้าคุณยิ่งเร่งรัดนะคะ คุณเหมือนว่าคุณจะยิ่งแบบทำลายมันนะคะ แบงค์คิดว่าไพ่น่าจะอยากมาบอกว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องห่างๆกันไปก่อนนะคะ ห่างๆกันแล้วก็รอดูจังหวะที่เหมาะสมนะคะ มันอาจจะสามารถกลับมานะคะ ให้อภัยกันนะคะ มาดีกันได้เนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูว่านางฟ้านะคะ Angel นะคะ อยากจะมาบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ Romantic Feeling ค่ะ uh, Love yourself first แล้วก็ Stay optimistic about your love life นะคะอืมสำหรับใบแรกนะคะ Romantic Feeling เนาะ ความรู้สึกโรแมนติกนะคะ แบงค์รู้สึกว่าไพ่อาจจะอยากมาบอกว่าให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อ พยายาม เขาเรียกว่าอะไรดี พยายามเพิ่มความโรแมนติกให้ตัวเองนะคะ การเพิ่มความโรแมนติกให้ตัวเองเนี่ยมันก็จะสามารถดึงดูดความรักเข้าหาตัวคุณได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะมีความจืดจางไปมันไม่หวานไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้พยายามปรับปรับเนอะโดยการเเพิ่มความโรแมนติกนะคะให้กับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะได้แบบว่าความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นนะคะ ใบถัดมานะคะให้รักตัวเองก่อนนะคะ ไพ่จะมาบอกว่าให้คุณเนาะเคารพนะคะ แล้วก็รักตัวเองนะคะ การเคารพแล้วก็การรักตัวเองนะคะ หรือว่าการมีขอบเขตให้ตัวเองแบบให้ให้ไม่ให้ใครมาทำร้ายเราได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเอ่อมันจะทำให้ เหมือนคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ พยายามเอ่อ ใส่ความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ อย่าให้ใครมาทำร้ายเราก็ได้เนาะ หรือว่าการที่เรารักตัวเองเราเห็นคุณค่าของตนเองอะค่ะ เราจะสามารถดึงดูดพลังงานดีๆเนาะ คนดีๆเข้ามาหาเราได้ด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เอ่อ stay optimistic about your love life เขาบอกว่าให้คุณนะคะ คิด คิดบวกเนาะ ให้มีความคิดบวกนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ มันจะสามารถนำพลังงานหรือคนดีๆเนาะนะคะ ความรักที่ดีเข้าหา เข้าหาตัวคุณได้ บางรู้สึกว่าไพ่น่าจะอยากจะมาเตือนว่าให้มองเรื่องของความรักในแง่ดีนะคะ จงมีความศรัทธาว่าเราจะได้เจอคนที่ดีนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็ขอให้ คุณเชื่อแบบนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากมาบอก เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูนะคะ ให้ไพ่นะคะ ให้ข้อคิดนะคะ กับเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ขอข้อคิดค่ะ คำตอบคือใช่ค่ะแบงค์รู้สึกว่าตอนนี้ถ้าสิ่งที่คุณคิดอยู่เนาะนะคะ คุณมีคำถามอะไรที่เกิดขึ้นในใจขึ้นมาในตอนนี้นะคะไพ่อยากจะมาบอกว่าเออคำตอบคือใช่นะคะ ถัดมานะคะ อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะคะไพ่อยากมาบอกว่าเอออย่ายอมแพ้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็มาบอกอีกว่ามันไม่ปลอดภัยนะนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมก็ได้นะคะ ก็พยายามให้ช่วงนี้ถ้ามันต้องห่างกัน ก็อาจจะต้องให้ห่างห่างกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์มันอาจจะสามารถดีขึ้นเอง เวลาจะช่วยเอ่อเยียวยาเนอะปัญหาต่างๆนะคะ ให้มันแบบดีขึ้นได้นะคะะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ แล้วก็แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์ติชมนะคะ แบงก์ก็จะนำไปปรับปรุงนะคะ ให้ดียิ่งขึ้น ก็ขออวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ